คุณแม่ดีขึ้นเยอะเลยครับ จากที่มาหาหมอครั้งแรกแม่ปวดที่หลังเวลาเดินก็ปวดชามาก แล้วก็แล้วก็พามาหาหมอในครั้งแรกเข็มแรกที่มาฝังเข็ม แล้วก็หมอจัดยาให้ไปกินตามที่หมอบอก แม่ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ ตอนแรกอาการที่แม่เป็นก็คือ แม่เขา ชาที่ปวดที่หลัง แล้วก็เวลาเดินมีอาการชา เวลาเดินเดินให้เก้าสองเก้าเวลานั่งก็ชา เวลาเดินก็ชา ครับเขาเขาเป็นเยอะเขาเป็นเยอะครับ ผมก็เลยพามาหาหมอ แล้วพอตั้งแต่ผมพอหมอฝังเข็มให้แล้วการจัดยาให้กินด้วยแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับมาห้าปีแล้วครับ คือตอนที่เขาเป็นมาห้าปีตอนนั้นน่ะ เคยไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วหมอเขาทำ เอ็ม อาร์ ไอ แม่หมอเขาบอกแม่ว่า กระดูกทับเส้น กระดูกทับเส้นครับ แล้วหมอเขาบอกว่าถ้าถ้าทนได้ก็ทนไปก่อน เพราะเคสเนี่ยถ้าเป็นเยอะมันต้องผ่าตัด จนมาเมื่อประมาณครบห้าปีแล้วเนี่ย อาการแม่เริ่มมาเป็นกลับมาเป็นเยอะอีก ก็คือ เวลาลุกจากที่นอนมาเนี่ย แกชา แกเป็นชาเยอะเวลาเดิน แกก็ปวด เวลานั่งแกก็ปวด จนบอกแกแกทนไม่ได้ ก็เลยพาแกไปหาหมอคลินิกแถวบ้านทั่วไป หมอก็ฉีดยามาให้ แล้วก็ให้ยามากิน พอครบอาทิตย์ ก็เป็นอีกก็กลับไปหาเขาอีก ก็เป็นอย่างนี้ตรงสามครั้งครับที่ไปหา จนจนจนแกก็อาการไม่ดีขึ้น สรุปผมก็เลยพามาหาหมอเพื่อมาฝังเข็มจะดีกว่า หาหาวิธีอื่นที่จะพาให้แม่รักษาหาย แล้วก็เดินคล่องครับ คุณแม่ดีขึ้นเยอะเลยครับ จากที่มาหาหมอครั้งแรก แม่ปวดที่หลังเวลาเดินก็ปวดชามาก แล้วก็แล้วก็พามาหาหมอในครั้งแรกเข็มแรกที่มาฝังเข็ม แล้วก็หมอจัดยาให้ไปกินตามที่หมอบอก แม่ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วเรื่องท่ากายภาพ ท่ากายภาพจากที่แม่เคยทำไม่ได้ วันแรกที่หมออาทิตย์แรกที่หมอสอน อาทิตย์ที่สองมาหาหมอครั้งที่สองฝังเข็มที่สองแม่ยก ทำกายภาพเองได้ได้ดีมากเลยครับจนปัจจุบันนี้นี่ฝังครั้งที่ห้าแล้วครบตามที่หมอบอกแล้วแม่ดีขึ้นเยอะเลย อาการปวดน้อยลงอาการชาน้อยลงครับ แต่ว่ายังก็ต้องกินยาให้หมอจัดยาให้กินอยู่ครับ ใจครับดีใจมากเลย หมอเป็นกันเอง ถามอะไรหมอหมอหมอให้ให้ให้คำแนะนำดีมากเลยครับรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะครับ อย่างว่าเราเราเป็นลูกเราก็เวลาเห็นแม่เราเป็นกระดูกทับเส้นไม่สบายแล้วเดินไม่คล่อง เราก็เป็นห่วงกันรู้ในในตัวในจริงๆเราก็เครียดไปด้วยเพราะถ้าแม่เราเป็นอย่างนี้ครับผม คือถ้าแม่เขาเป็นเราเป็นลูกเราก็ไม่สบายใจแล้วเราก็พยายามจะหาแบบที่ไหนว่าดีเราก็พาเขาไปหาจนมาเจอหมอเนี่ยครับ ที่ช่วยนี้แม่ดีขึ้นเยอะเลย ก็ใครที่มีอาการกระดูกทับเส้นหรือเป็นมากจนเดินไม่ได้ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับยังไงก็ลองมาหาหมอดูหมอช่วยได้จริงๆผมยืนยันอีกหนึ่งคนเพราะผมพาแม่มาหาหมอโดยตรงครับผมแล้วแม่ดีขึ้นจริงๆครับ